ค่ะทุกท่านค่ะจอมพาดูที่ชี้เป้าแปลงสวยวันนี้ จอมพาทุกท่านเข้ามาดูที่ดินที่อยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครค่ะ อยู่ในพิกัดของเขตหนองจอกค่ะนะคะ อยู่ใกล้ถนนสุวินทวงศ์มากค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ประมาณช่วงสุวินทวงศ์ เก้าสิบหก อยู่ใกล้สนามกอล์ฟฟีนิกซ์โกลด์กอล์ฟหรือว่าสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิเดิมค่ะทุกท่านค่ะเป็นที่ดินขนาด สี่ร้อยหนึ่งจุดห้า ตารางวานะคะมีล้อมรั้วแล้วเรียบร้อยค่ะทุกท่านค่ะที่ดินตรงนี้ณตอนนี้เราเสนอขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตารางวา ย้ำค่ะที่ดินแปลงนี้เราเสนอขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตารางวา เป็นที่ดินที่ถมแล้วเรียบร้อยแบบนี้ค่ะทุกท่านค่ะนะคะเนี่ยค่ะเป็นที่ดินที่ถมแล้วเรียบร้อย แล้วก็มีล้อมรั้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ถนนหน้าแปลงค่ะนะคะ ถนนหน้าแปลงตรงนี้นะคะ กว้างค่ะ กว้างถึง สิบ เมตรเนาะ แล้วก็ไฟฟ้าก็ดึงใกล้ๆค่ะ ตรงหน้าแปลงมีเสาไฟฟ้าอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ดึงมาจากด้านนี้ของเพื่อนบ้านค่ะ สักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ ทุกท่านค่ะ ถือว่าใกล้มาก ที่ดินแปลงนี้อยู่ในทำเลดีมากค่ะ คือเป็นที่ดินที่อยู่ในทำเลของหนองจอกกรุงเทพมหานคร เดินทางสะดวกมากค่ะ ออกไปนิดเดียวก็เจอถนนสุวินทวงศ์ ที่ดินแปลงนี้เข้ามาตรงช่วงสุวินทวงศ์ เก้าสิบหก ค่ะ ทุกท่านค่ะ อยู่ใกล้ร้านอาหารคิงคองกลางกรุงเนาะ แล้วใกล้สวนกีฬากมล FBT ค่ะนะคะ ที่ดินโซนสุวินทวงศ์นี้ในอนาคตอันใกล้นี้ถือว่าเป็นที่ดินที่มีความบูมมากค่ะ เนื่องจากว่าเดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิใกล้สะดวกมากค่ะนะคะ แล้วที่ดินชุดนี้ สี่ร้อยหนึ่งจุดห้า ตารางวา ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตารางวา กรณีสดโฉนดพร้อมโอน ค่าใช้จ่ายวันโอนณกรมที่ดินเราเป็นคนออกให้ค่ะทุกท่านขาเนาะ กรณีท่านไหนหากยังไม่พร้อมที่จะซื้อสดทั้งแปลงค่ะคุณลูกค้าค่ะ วางดาวเริ่มต้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาแปลงเนาะยืดหยุ่นเจรจากันได้พูดคุยกันได้ค่ะนะคะพิกัดที่ดินใกล้สนามกอล์ฟฟีนิกซ์โกลด์กอล์ฟหรือว่าสุวรรณภูมิเดิมสุวินทวงศ์ เก้าสิบหก นะคะ อยู่ในพื้นที่หนองจอกเนาะอยู่ซื้อที่แปลงนี้ต้องเรียกว่าเป็นที่ดินแปลงสวยทำเลดี อยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพค่ะคุณลูกค้าขานะคะ เนี่ยค่ะจอมแพลนให้ดูโดยรอบ นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดหมายเข้าดูแปลงที่ดิน ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า พี่จอมที่ดินสดผ่อน เที่ยวดูที่กับพี่จอมขอบคุณมากค่ะ